อ่าเป็นไงครับวันนี้
เจ็บแน่ๆค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำ Rapid Test ค่ะ
อ่าใกล้ถึงคิวแล้ว
ใกล้ถึงคิวแล้ว
ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะตรวจยังไงบ้างใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็เป็นการ เช็คก่อน มานี่มานี่ <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ
เจ็บมาก
เจ็บเหรอ
น้ำตาไหล
มันเป็นไง ใส่ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกแสบปะ ลึกไหมถึงตรงไหน
เออมันแบบลึกมากถึงข้างในนี้เลยอ่ะแบบรู้สึก
ถึง <laughs> ถึงตาเลยใช่ไหม
เกือบจะถึงตาเลยอ่ะ
ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะรอผลตอนเย็นใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือแบบเป็นการตรวจแบบ rapid test ใช่ปะ
ใช่
เราก็จะได้ผลตอนเย็นนี้รวดเร็วนะ
คือว่าหนูโดนล้วงสองรอบไงคะตอนแรกแบบยังไม่เจ็บมากแต่พอรอบสองเขาลึกเข้าไปอีก
ใช่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วตอนเย็นเดี๋ยวก็ค่อย
เดี๋ยวรอดูผลค่ะ
ใช่เราดูผลนะ อันนี้ให้มาดูบรรยากาศแล้วกันนะ
ค่ะ
ว่าว่าวิธีการตรวจมันเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ
โอเคไปไปละ
น้ำตาไหล